สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับวันนี้จะพามาดูบทสรุปนะฮะ ONE Championship ครั้งที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับว่าผลการชกเกี่ยวกับนักมวยไทยของเราเป็นอย่างไรกันบ้างคู่แรกครับเฟอร์รารี่แฟร์เทคเจอกับหานซื่อหาวจากจีนนะฮะตลอดสามยกเฟอร์รารี่แฟร์เทคดักเตะดักต่อยหานซื่อหาวแบบระมัดระวังตัวนะครับแล้วก็จู่โจมแบบไทยๆกันเนี่ยแหละประคองเกมกันไปนะฮะหานซื่อหาวก็แทบไม่มีโอกาสได้เถียงหนักๆคืนบ้างเลยครับมีไม่กี่หมัดนะฮะที่มีได้ลุ้นได้เสียวนะฮะแล้วก็เท่าที่สังเกตและทราบข่าวมานะฮะหางซื่อหาวนี่น่าจะมีปัญหาเรื่องการฝึกซ้อมมานะฮะเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บมาก่อนทำให้ร่างกายนั้นค่อนข้างที่จะตุ้ยนุ้ยแล้วก็แอบมีห่วงยางบางแสนที่เอวนะพุงและเอวก็จะย้อยๆย้อยๆพอสมควรนะฮะผิดกับเฟอร์รารี่แฟร์เทคนะครับที่สภาพร่างกายนั้นฟิตปั๋งเลยนะฮะกล้ามนี่ฟิตทุกซอกอณูเลยฮะซิกแพคเรียงตัวกันเป็นก้อนสวยงามอย่างกับขนมปังก้อนในเซเว่นเลยอ่ะก็ว่ากันตรงๆนะฮะเฟอร์รารี่ในไฟท์แรกใน ONE Championship นั้นกับนวมแบบเปิดนิ้วแบบนี้นะฮะ ซึ่งเขาต่อยมวยแบบนวมแบบนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะครับก็ยังไม่เห็นความเร้าใจจากเฟอร์รารี่สักเท่าไหร่นะฮะหวังว่าไฟท์ต่อๆไปก็จะคงพัฒนาฟอร์มได้โหดเหี้ยมน่ารักน่าลุ้นกว่านี้นะครบสามยกเฟอร์รารี่แฟร์เทคก็เอาชนะคะแนนหานซื่อหาวไปนะครับในการเปิดตัว ONE Championship ครั้งแรก คู่ต่อมามวยไทยแบนตัมเวทนะครับ แสงมณี พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะฮะกลับมาในภาคสองที่ ONE Championship นะฮะ เจอกับจางเฉิงหลงครับจากจีนคู่นี้กล้ามเนื้อห่วงยางบางแสนนี่สลับฝั่งกันแล้วนะฮะ กลายเป็นจางเฉิงหลงจากจีนครับกล้ามเนื้อฟิตปั๋งเลย ส่วนห่วงยางบางแสนนั้นย้ายมาอยู่เอวฝั่งไทยแทนนะฮะแสงมณีขึ้นชกในสภาพที่ดูแล้วอาจจะไม่ฟิตเต็มร้อยนะ เลยเห็นช่วงบริเวณเอวและท้องนี่ย้อยๆย้อยๆหน่อยนะฮะ ตลอดการชกสามยกนะฮะจางเฉิงหลงก็มีหมัดที่หวาดเสียวนะครับแต่ว่าเป้าหมายนั้นต่อยไม่ค่อยได้เข้าเป้าแสงมณีสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมัดขว้างไปมานะครับก็มีโดนแสงมณีให้หวาดเสียวบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแสงมณีนะฮะโยกดึงหลบอ่านออกได้นะฮะแล้วก็ดักเตะดักเข่าแบบไทยๆเอาตัวรอดไปฮะ ครบสามยกก็เอาชนะคะแนนไปนะครับ ถ้าว่ากันด้วยชื่อชั้นยี่ห้อแสงมณีนี่น่าจะทำให้ประทับใจมากกว่านี้นะก็หวังว่าไฟต์ต่อไปจะทำได้ดีขึ้นนะครับในการกลับมาที่ ONE Championship ในภาคที่สองหนนี้ คู่ที่สามครับมวยไทยแบนตัมเวทครับเป็นการล้างแค้นกันระหว่างกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะฮะ เคยเตะขาลามาซานอฟจากรัสเซียจนเดี้ยงเสียแชมป์แบบคิกบ็อกซิ่งไปนะฮะมาครั้งนี้ก็เป็นการล้างแค้นกัน เปิดฉากมาก็ตามคาดครับกัปปิตันก็ทักทายขาลามาซานอฟไปหลายขนาดในยกแรกเลยนะ แล้วลามาซานอฟก็ดูทรงแล้วก็น่าจะฝึกความอดทนมาในเรื่องของขาน่ะก็ทนได้อยู่ พยายามอยู่วงนอกไว้ก่อนนะฮะแล้วก็มีหมัดชกดักไว้นะครับยกสองยกสามกัปปิตันก็เร่งเดินนะฮะแล้วก็มีเป้าหมายในการเจาะยางอยู่เหมือนเดิมส่วนลามาซานอฟจังหวะดักต่อยก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีจังหวะนาทีทองนะฮะฟันศอกกระแทกหัวกัปปิตันจนมีอาการแกว่งนะฮะส่วนขาลามาซานอฟก็เหมือนกับว่าจะไม่เดี้ยงง่ายๆแล้วแหละ ยกที่สามกัปปิตันมาถึงก็เร่งเดินนะครับแต่เหมือนกับการเร่งเดินมาต่อยนี้จะมีจังหวะที่โฉงฉางไปเยอะมากนะฮะกลายเป็นลามาซานอฟรอเก็บจังหวะสองนะฮะ ท้ายยกก็มีต่อยกึ่งโดนหน้ากึ่งโดนไหล่กัปปิตันลงไปนั่งนะฮะแต่กรรมการไม่นับในจังหวะนี้นะฮะครบสามยกลามาซานอฟชนะคะแนนกัปปิตันไปแบบไม่เอกฉันท์นะครับก็ล้างแค้นไปได้ในที่สุด คู่เอกครับป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่เจอกับตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมคู่ดาร์บี้แมตช์ไทยแลนด์นะฮะสายดาราเจอกับสายดาวยิ้มนะไฟนี้เพชรมรกตจะเป็นผู้ให้คำตอบเองครับว่ายังไม่หมดยุคของเขาหรือไม่ ยกหนึ่งนี่เพชรมรกตก็เดินจี้เข้าหาเลยนะครับผิดคาดเป็นอย่างมากเลยนะตะวันฉายก็ต่อยหมัดซ้ายนะซึ่งเป็นลูกถนัดให้เพชรมรกตได้เสียวจี๊ดบ้างนะฮะ สองถึงสาม ครั้งครับแล้วก็เพชรมรกตก็ยังเดินแบบไม่เกรงกลัวเลย ยกสองนะฮะตะวันฉายมีเตะสูงมีถีบเน้นๆนะฮะเพชรมรกตก็มีหมัดซ้ายตรงสวยๆนะกลางยกนี้นะครับตะวันฉายเริ่มมีการเดินหน้าสู้บ้างนะฮะหลังจากปล่อยให้เพชรมรกตเดินมาก่อนนะแล้วก็มีการดวลหมัดกันแบบหวาดเสียวว่าหมัดซ้ายตรงลูกถนัดของตะวันฉายเริ่มออกมาให้เห็นมากยิ่งขึ้นในยกนี้นะครับยกสามเพชรมรกตยิงหมัดซ้ายสวยๆนะฮะแล้วก็ตะวันฉายก็มีหมัดซ้ายสวยๆเช่นกัน มาจนถึงยกนี้นะครับสังเกตได้เลยนะครับเพชรมรกตมีลูกที่จับขาลูกเตะของตะวันฉายได้นะฮะแล้วแล้วเพชรมรกตก็ต่อยซ้ายสวนรัวๆในจังหวะนี้เลยนะฮะซึ่งตะวันฉายนั้นเตะช้าแล้วก็เตะแช่ไว้นะฮะลูกนี้แก้ไม่หายนะฮะแล้วก็ระยะประชิดเพชรมรกตก็มีศอกด้วยยกนี้เป็นยกที่สวนหมัดกันสนุกเลยนะฮะมีการแลกหมัดที่ได้ลุ้นทั้งคู่นะครับแล้วก็ดูแล้วตะวันฉายนั้นมีการขยันในการทำมากกว่านิดๆนะ ยกสี่ทั้งคู่ก็ยังแลกหมัดกันไปมาตลอดการชกนะฮะเพชรมรกตก็เดินหน้าแล้วก็ดูมั่นใจในตนเองมากยิ่งขึ้นนะฮะ เริ่มมีการแจกยิ้มรัวๆแล้วก็ทำได้ก็ยิ้มโดนเขาทำก็ยิ้มมาถึงตรงนี้นะครับเพชรมรกตมีความมั่นใจตนเองเป็นอย่างมากนะฮะเริ่มประหยัดอาวุธลงแล้วก็มีการเปลี่ยนการ์ดมวยของตัวเองนะครับยกห้าตะวันฉายมาถึงก็ขยันออกอาวุธเร่งอยู่เหมือนเดิมนะครับมีไล่จี้ต่อยเพชรมรกตจนหมุนติ้วแบบดิจิตอลไปหนึ่งดอกนะ นอกจากนี้ก็ยังมีจังหวะต่อยโดนหน้าสวยๆกันได้อีกด้วย ซึ่งตะวันฉายก็ดูแล้วขยันไม่แผ่วนะฮะ ส่วนเพชรมรกตไม่รู้ว่าหมดแรงหรือว่าตนเองมองว่าตนเองนั้นนำขาดเลยประหยัดอาวุธไปดื้อๆนะฮะ แต่เรื่องรอยยิ้มนั้นยังแจกแบบมั่นใจแจกแบบรัวๆอยู่ ครบห้ายกกรรมการให้ตะวันฉายชนะคะแนนเพชรมรกตไปแบบเอกฉันท์นะครับซึ่งทำให้เพชรมรกตที่ดูมั่นใจมากๆถึงกับงุนงงไปเลย สิ่งที่เห็นได้ในไฟต์นี้เลยนะครับก็คือเพชรมรกตเตรียมตัวมาดีมากกว่าที่คิดนะฮะแล้วก็เดินเข้าไปเปิดเกมบุกเสียด้วยนะฮะ ท่าทีเด็ดเลยก็คือจับขาลูกเตะได้แล้วก็ต่อยซ้ายสวนรัวๆเลยนะฮะเป็นจังหวะที่เห็นบ่อยมากแล้วก็แก้ทางมาอย่างดีเลยส่วนตะวันฉายก็มีดีที่การออกอาวุธตลอดไม่ท้อนะฮะหมัดซ้ายวันนี้ออกไปแบบโดนบ้างไม่โดนบ้างก็เรียกว่าเน้นเยอะไว้ก่อนมีความขยันสม่ำเสมอจนถึงยกห้าซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่โยนไปให้กรรมการพิจารณาในการตัดสินไปนะครับในลูกขยันส่วนมุมมองของแอดมินเองนะครับถ้าตัดเสียงเชียร์แบบทิพๆของพี่เลี้ยงของทั้งสองฝั่งที่ดังมากๆนะครับเตะต่อยกันทีนึงก็ร้องโอ้ยโอ้ยแบบนี้ประกอบการชกเนี่ยก็ถ้าเกิดเราตัดเสียงนี้ออกไปเลยนะไม่ต้องฟังอ่ะแล้วก็ตัดใบหน้าท่าทางความมั่นใจของนักมวยออกไปด้วยนะฮะซึ่งแบบหน้ายิ้มแย้มหรือ action การเหมือนกับว่าแสดงความมั่นใจว่าตนเองชนะเนี่ยอาจจะเป็นการกดดันกรรมการนะฮะตัดสิ่งนี้ออกไปเรียกได้ว่าเหลือแต่กายหยาบพอนะฮะดูเฉพาะปริมาณการออกอาวุธเข้าเป้าความขยันหรือก็อื่นๆตามกติกามาตรฐานของ ONE Championship ONE Championship ตัดสินให้ตะวันฉายเป็นผู้ชนะในมุมมองดุลพินิจของผู้ตัดสินนะผมมองว่ามันก็ได้อยู่อะมันก็ถูกต้องอยู่แหละ คือในระหว่างรอผลการตัดสินนะตะวันฉายก็ยืนรวบรวมสมาธิครับรอลุ้นผลการตัดสินแบบเงียบๆนะแต่ผมมั่นใจเลยว่าในตัวเขาเองก็มีความมั่นใจอยู่ลึกๆนะฮะ ส่วนเพชรมรกตนะฮะก็จะเรียกว่ายิ้มแป้นชูมือแสดงความมั่นใจตัวเองออกมาอย่างชัดเจนกว่านะฮะ แต่ว่าตะวันฉายนั้นก็มั่นใจแต่ว่ายืนนิ่งๆฮะยืนแบบสุขุมรอฟังคำตัดสินไม่ใช่ว่าแกไม่มั่นใจในตัวเองหรอกผมเดาอย่างนี้นะ แล้วพอการตัดสินออกมาเป็นตะวันฉายชนะคะแนนครับก็เรียกได้ว่าดีใจกันเต็มที่ไปเลยนะครับไม่ใช่ว่า ผู้ชนะยืนงงนะครับว่าเฮ้ยตัวเองชนะได้ยังไงครับผมมองว่าทางตะวันฉายแล้วก็ทีมงานนั้นยืนลุ้นนะฮะสงบนิ่งรอฟังคำตัดสินแล้วก็เฮทีเดียวอ่ะไม่ใช่ว่าขนาดผู้ชนะยังยืนงงเลยว่าชนะได้ยังไงครับบางคนคอมเมนต์ไปถึงขนาดนั้นนะครับผมก็งงอยู่ส่วนเพชรมรกตที่ชูไม้ชูมือแล้วก็สีหน้าท่าทางยิ้มแย้มแสดงความมั่นใจออกมามากกว่านะก็เรียกได้ว่าดีใจออกตัวมาก่อนเนี่ยพอผลการตัดสินไม่เหมือนที่ตนเองแล้วก็ทีมงานคิดก็เรียกได้ว่าอาจจะงุนงงไปในชั่วขณะนั้นนะฮะแล้วก็ในความรู้สึกของเขาเองอาจจะมองว่าค้านสายตาในส่วนของเขาและทีมงานนะ ทางที่ดีก็มาเจอไฟท์ rematch กันอีกสักครั้งก็น่าจะดีเหมือนกันนะฮะส่วนจะเกิดขึ้นได้จริงไหมนะครับก็ต้องดูดราม่ารายวันหลังจากนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามีข่าวออกมาเรื่อยๆแล้วนะฮะดราม่ารายวันเลยฮะหนทางที่เพชรมรกตจะยังอยู่ใน ONE Championship หรือไม่นั้นก็ต้องลุ้นกันไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ